วันนี้นะครับเป็นคิวของ 2 บริษัทครับนะครับ1ก็คือ ILINK นะครับ2ก็คือ CPALL นะครับซึ่งทั้ง 2 บริษัทเนี่ยนะครับมีความเคลื่อนไหวหรือว่าผลประกอบการใน Q3 เนี่ยเป็นอย่างไรเนาะก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่ ILINK นะครับ ILINK เนี่ยเขามีธุรกิจหลักๆของเขาเนี่ยอยู่ 3 ธุรกิจนะครับ 1 ก็คือ distribution ก็คือสายแลนนั่นแหละ 2 ก็คือ telecom ก็คือ iTel และ 3 นะครับ Engineering หรือว่า iPower ก็เป็นธุรกิจรับเหมาเนาะ Substation เนาะสถานีไฟฟ้า เดินสายเคเบิลใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยในสัดส่วนรายได้เนี่ยนะครับของ 9 เดือนเนี่ยนะครับผ่านมา 3 ไตรมาสเนี่ยปรากฏว่าธุรกิจสายแลนเนี่ยนะครับสร้างรายได้ทั้งหมดเนี่ย 39% iTel หรือว่า Telecom เนี่ยนะครับ 46% ส่วน iPower หรือว่าทางด้านของ Engineering นะครับ 15% ด้วยกัน ถามว่าแล้วแต่ละธุรกิจเนี่ยนะครับมีพัฒนาการไปในทิศทางไหนอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่ธุรกิจขายสายแลนในไตรมาสนี้เนี่ยนะครับรายได้จากธุรกิจขายสายแลนเนี่ยนะครับเติบโตขึ้น 77 ล้านบาทคิดเป็น 13% iTel ในไตรมาสนี้โตขึ้นมากเลย เพิ่มขึ้นมาถึง 237 ล้านบาท หรือคิดเป็น 45% แต่ในขณะที่ธุรกิจรับเหมาวิศวกรรมครับลดลงไป 68 ล้านบาท หรือว่า 16% นั่นเอง แต่โดยรวมนะครับ 1,806 ล้านบาทในไตรมาสนี้เพิ่มขึ้นมา 254 ล้านบาทหรือ 16.42% นั่นเอง เรามาดูในส่วนของภาพรวมในส่วนอื่นบ้างนะครับ ก็นอกจากรายได้เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น 16% แล้วเนี่ยกำไรขั้นต้นยังเพิ่มขึ้น 17% ในส่วนของค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน ค่าใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้น 30% แต่ถ้าเกิดไปดูจำนวนแล้วเนี่ยก็คือรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาแซงค่าใช้จ่ายทำให้สุดท้ายครับผลประกอบการโดยรวมเนี่ยนะครับ กำไรของ ILINK เนี่ยนะครับในไตรมาสเนี้ยเพิ่มขึ้นมาอีก 8% นะเติบโตมาอีก 8% ด้วยกัน แล้วก็อันนี้ภาพรวมของ 9 เดือน รายได้อยู่ที่ 4,862 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 19% นะในขณะที่กำไรสุทธินะครับอยู่ที่ 261 ล้านบาท เพิ่มขึ้นมา 11% ทีนี้เรามาเจาะกันในแต่ละธุรกิจของเขา เรามาเริ่มกันที่ธุรกิจขายสายแลนก่อน ธุรกิจขายสายแลนเนี่ยนะครับเขาจะมีจำแนกไว้ทั้งหมด 3 หมวดใหญ่ๆ 1 คือธุรกิจขายสายแลนของเขาแหละนะครับ สายแลนสายไฟ ไตรมาสนี้นะครับเติบโตขึ้นมา 50% ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโตมาจากสายโซล่านะสายที่ใช้ในโครงการโซล่าต่างๆ network เนี่ยนะครับโตขึ้นมา 35% แล้วก็ rack นะพวกตู้ rack เพิ่มขึ้นมาอีก 13% นี่คือธุรกิจหลักและธุรกิจดั้งเดิมของ ILINK นะครับใน MD&A เนี่ยนะครับเขาได้อธิบายไว้แบบนี้บอกว่าปัจจัยสนับสนุนหลักเนี่ยนะครับก็มาจากการที่ธุรกิจโครงข่ายพื้นฐานนะครับธุรกิจทางด้าน IT อะไรอย่างเงี้ยมีการเติบโตขึ้นนะตลาดมันโตขึ้นพูดง่ายๆแล้วก็ธุรกิจโซล่านะโดยเฉพาะการทำพวก solar roof แบบนี้นะครับทำให้สายไฟในกลุ่มโซล่าเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นถึง 50% ด้วยกัน และนอกจากนี้ครับในไตรมาสที่3เนี่ยนะครับ ILINK เนี่ยนะครับมีการจัดงาน Interlink Expo แล้วก็ Mid Year Sale นะซึ่งทำให้ยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดไปดูจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปฟังบริษัทอธิบายเนี่ยบริษัทจะอธิบายว่า ถึงแม้ในช่วงที่มีอีเวนต์นะซึ่งเขาจัดเป็นประจำทุกปีของเขาอยู่แล้ว ยอดขายเนี่ยจะมา แต่กำไรขั้นต้นเนี่ยนะครับจะไม่ได้เทียบเท่ากับในช่วงของไตรมาสที่ไม่มีงานเอ็กโปแบบนี้เป็นต้น แล้วก็นอกจากนี้ครับ ILINK เนี่ยนะครับธุรกิจขายสายแลนของเขาเนี่ยได้มีการเปิดตัวเนาะเว็บไซต์ interlink.co.th นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับบริษัทนั้นมีการเล่าให้ฟังว่าโอเค ก็มีการไปขายอยู่ใน Marketplace ของคนอื่น เช่นShopee Lazada หรือว่าตาม Marketplace ต่างๆ ทั่วไป แต่ตอนนี้ ILINK มีเว็บไซต์ของตัวเองนะครับ interlink.co.th เนาะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ อันนี้ผมก็เอาภาพมาให้ดู อันนี้เป็นเว็บขายเองของเขาเลยนะครับ ในทางด้านของออนไลน์ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ ก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 ธันวาเนี่ยนะครับ ก็จะมีงาน Clearance Sale แสดงว่าไตรมาสที่ 4 เนี่ย ก็จะมีอีเวนต์อีกไหม ก็มีอีกนะครับ แสดงว่ายอดขายเดี๋ยวก็น่าจะมาอีกนะครับ อันนี้สำหรับ ILINK เนาะ ก็อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งที่สำคัญนะครับ เป็นเรื่องของ Warehouse Expansion ไตรมาสที่ 2 ที่ผมเคยสรุปงบของ ILINK ไป จริงๆ เนี่ยรูปเป็นรูปเดิมนะ แต่ต้องบอกว่าใน detail ทางด้านขวามือหรือทางด้านบนหัวผมเนี่ย detail ตรงนี้ถ้าคุณไปเปิดดูในสไลด์ของไตรมาสที่ 2 ไม่ได้มีบอกขนาดนี้ แสดงว่าไตรมาสนี้ถึงจะใช้รูปเดิม แต่ก็มีเขาเรียกว่าอัปเดตความคืบหน้า เขาบอกว่านี่คือการสร้าง warehouse เนาะเป็น warehouse part ที่ 2 ของเขา เอามารองรับยอดขายในอัปเดตเนี่ยบริษัทได้บอกได้ใช้คำที่แบบว่ายอดขายที่เป็นลักษณะของ aggressive นะครับก็คือจะมา support แหละนะครับ support ยอดขายของ ILINK ก็เลยมีการขยาย warehouse รองรับนะซึ่ง warehouse เนี่ยเสร็จกลางปีหน้า ในส่วนของ iTel iTel ก็ต้องบอกว่าเขาก็มีรายได้เนี่ยเป็น 2 ลักษณะก็คือมีทั้ง recurring income แล้วก็มีลักษณะเป็นของ one time เนาะนะครับซึ่งในไตรมาสงวด 9 เดือนของปี 2022 เนี่ยนะครับใน recurring income เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันก็คือ data service กับ data center นะครับซึ่งปรากฏว่า 9 เดือนของปีนี้สัดส่วนรายได้เนี่ยมีการเปลี่ยนไป ในส่วนของ Data Service เนี่ยอยู่ที่ 46% Data Center เนี่ยอยู่ที่ 3% แล้วก็ One Time Revenue ขยับขึ้นมาเป็นงาน Installation เนาะอยู่ที่ 51% เนาะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในสัดส่วนตรงนี้ขึ้นอยู่กับงานในแต่ละปีของ iTel นั่นเอง ถามว่าแล้ว iTel เนี่ยที่มีสัดส่วนที่เปลี่ยนไปแบบนี้แล้ว รายได้ที่โตขึ้นมาจาก200 กว่าล้านในไตรมาสเนี่ยเกิดมาจากอะไรนะครับเขามีอธิบายไว้เขาบอกว่าบริษัทเนี่ยนะครับรับรู้งานโครงการสำหรับภาครัฐรายหนึ่งนะซึ่งไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นเจ้าไหน 132 ล้านบาท โครงการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะของผู้ให้บริการโทรคมนาคมรายหนึ่งจำนวน 69 ล้านบาท โครงการรับเหมาติดตั้งเคเบิลใยแก้วนำแสงของผู้ให้บริการโทรคมนาคมรายหนึ่ง 58.17 ล้านบาท แล้วก็โครงการซื้อขายติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดโทรทัศน์วงจรปิดหรือว่า CCTV ของภาครัฐเนี่ย 23.81 ล้านบาทนะครับ นี่คือที่มาของรายได้ของ iTel ในไตรมาสนี้ ส่วน iPower ครับธุรกิจรับเหมาทางด้านวิศวกรรมเนาะรายได้ไตรมาส 3 เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นผลมาจากการส่งมอบโครงการ CCC การจัดซื้อพร้อมติดตั้งระบบขนส่งอัตโนมัติของผู้โดยสารหรือว่า APM นะแล้วก็ความก้าวหน้ามีการ progress งานของงานจ้างก่อสร้างสถานีไฟฟ้าย่อยในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็สุพรรณบุรีคืองาน Substation นั่นเอง ส่วนทางด้านล่างครับนี่เป็นข่าวดีที่หลายคนติดตามเนาะแล้วก็เฝ้า อัปเดตความเคลื่อนไหวเนาะนั่นคือการลงนามนะครับในงานก่อสร้างสายเคเบิลใต้น้ำของเกาะเต่าเนาะซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงนะครับ 1,786 ล้านบาท ซึ่งหลายคนเขาก็รอเรื่องนี้กันเพราะว่าILINK เนี่ยมี 3 ธุรกิจใช่ไหมครับ ซึ่งโอเค ธุรกิจสายแลนของเขาเนี่ย stable มากๆ และโตดีมากๆ จากสายโซล่า iTel ก็มีบางไตรมาสที่จะเหวี่ยงบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้ว iTel ก็ช่วย ILINK ได้เยอะ ในส่วนของงบ ILINK เนี่ยก็คือจะมีทางด้านของ iPower ที่อาจจะแบบว่ามีรายได้ลุ่มๆดอนๆเนาะต้องบอกแบบนี้ แต่การมาของเกาะเต่าหรือว่าการชัดเจนในเรื่องของตรงนี้เนี่ยก็จะเสริมสร้างรายได้ของ ILINK ในส่วนของธุรกิจรับเหมาตรงเนี้ยนะทำให้รายได้รวมของ ILINK เนี่ยในไตรมาสที่ 4 หรือในปีหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีภาพที่ชัดเจนขึ้น เพราะว่าได้งานตรงเนี้ยที่มีเรียกว่ารายได้จำนวนที่มีนัยสำคัญของงานเกาะเต่าเนี่ยนะครับ ILINK เนี่ยได้อธิบายไปใน Opp Day ครับเขาบอกว่ามูลค่างานตรงนี้นะครับก็จะรับรู้ในปี 2022 ก็คือไตรมาสที่ 4 ไตรมาสที่ 4 เนี่ยนะครับก็คือ 13% นะเขาเซ็นกันไปตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับแสดงว่า งบ Q4 หรืองบปีเดี๋ยวออกมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นรายได้ของทางเกาะเต่านะครับซึ่งตอนนี้ backlog รวมกับงาน substation งานปราจีนบุรีเนี่ยทั้งหมดตอนนี้ ILINK มี backlog ของธุรกิจ iPower ที่เป็นรับเหมาตรงนี้ทั้งหมด 2,541 ล้านบาท โครงการนี้ประมาณจบประมาณปี 2024 ในส่วนของการเปรียบเทียบเนาะนะ milestone ของเป้าหมายที่เขาเคยให้ไว้นะครับเขาก็แจกแจงออกมาแบบนี้ครับเขาบอกว่าธุรกิจสายแลนเนาะเป้าหมายของเขาอยู่ที่การเติบโตในปีนี้ 12-20% แต่ว่าบอกว่า range ค่อนข้างกว้างเนาะเขาบอกว่าเขาทำได้แล้ว 78% ตัว telecom หรือว่า iTel นะครับที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะเติบโต 27-30% ตอนนี้ผ่านไป 9 เดือนได้ 71% ละของเป้าหมายที่ตั้งไว้ iPower นะครับ เขาบอกว่าจะมีรายได้เนี่ยประมาณมากกว่า 1,000 ล้านบาท ก็ตอนนี้ทำได้ 75% รายได้รวมของ ILINK เนี่ยนะครับเขาตั้งเป้าไว้ว่าจะเติบโต 8% ตอนนี้ก็ทำได้ 74% แล้วครับ แล้วก็กำไรสุทธิครับที่บอกว่าจะเติบโตมากกว่า 6% คือหมายถึงว่าจะมีกำไรสุทธิ 6% นะครับ ตอนนี้ก็ได้ 66% แล้ว อันนี้เป็น milestone ล่าสุดนะครับของ ILINK ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะว่า Q4 เขา จะ complete เป้าหมายที่เคยเล่าให้เราฟังได้มากน้อยแค่ไหน ทีนี้มาถึงคำถามที่น่าสนใจนะครับใน Opp Day เรื่องแรกนะครับ ยอดขายสายโซล่าเนี่ยเป็นอย่างไร บริษัทบอกว่าปี 2020 ยอดขายในกลุ่มนี้อยู่ที่ 50 ล้านบาท เฉพาะสายโซล่านะ 2021 ยอดขายในกลุ่มนี้เติบโตขึ้นมาเป็น 150 ล้านบาท จบปีเนี้ย2022 เนี่ยนะครับ คาดว่าจะอยู่ที่ 250-300 ล้านบาท แล้วก็ ปีหน้าครับตั้งเป้าไว้ที่ 400-500 ล้านบาท นะครับสำหรับสายโซล่าอย่างเดียว 2 นะครับ งานเกาะเต่าที่จะรับรู้ใน Q4 เนี่ยเป็นเท่าไหร่ บริษัทคาดว่าจะรับรู้ในปีนี้เนี่ยเป็นจำนวน 10-15% ซึ่งถ้าเกิดเราดูจากสไลด์เมื่อกี้ เราก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าประมาณเท่าไหร่ครับ 13% ใช่ป่ะ โอเค ก็อยู่ใน range นี้นะครับ เฉพาะ Q4 เนาะ คำถามข้อที่3ครับเงินบาทที่เริ่มแข็งค่าขึ้นมีผลต่อบริษัทแค่ไหนบริษัทบอกว่านอกจากค่าเงินบาทต้องบอกว่าบาทเราเนี่ยของ ILINK เนี่ยใช้บาทเทียบกับ USD แต่ว่าแต่ละบริษัทเนี่ยจะใช้คู่เงินไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องศึกษาเนาะนี่ผมขอแทรกมานิดหนึ่งอย่างเช่นยกตัวอย่างราชบุรีเนี่ยเขาใช้ออสเตรเลียนกับ US นะครับอันนี้ไม่ได้จำเป็นว่าเขาต้องใช้บาทเสมอไปแล้วค่อยแปลงกลับมาเป็นบาทอีกทีหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยอันนี้เราต้องลง detail ว่าไม่ใช่แค่บาทกับ US แต่ละบริษัทจะมีคู่เงิน ที่แตกต่างกันนะครับต้องลองไปศึกษากันดูเอาล่ะกลับมาเรื่องเดิมนะบริษัทบอกว่านอกจากค่าเงินที่บาทเทียบกับ US นะครับที่บาทมีการแข็งค่าขึ้นแล้วเนี่ยยังมีในส่วนของราคาทองแดงในตลาดโลกที่เป็นปัจจัยสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งการที่เงินบาทแข็งค่าเนี่ยบริษัทก็บอกว่าแน่นอนย่อมเป็นผลบวกต่อบริษัทเช่นกันนะครับ ข้อที่ 4 มีงานจะเข้าประมูลอีกกี่โครงการบริษัทบอกว่า งานเกาะสีชัง812ล้านบาทซึ่งกำลังจะประมูลกันเร็วๆนี้ปัจจุบันเนี่ย TOR เนี่ยออกมาแล้วแล้วก็ผ่านประชาพิจารณ์มาแล้วรอประกาศช่วงที่จะเริ่มบิดซึ่งบริษัทก็ให้ไทม์ไลน์ไว้อยู่ประมาณสักปลายปีนี้ถึงประมาณสักเดือนกุมภามีนายังไงรอติดตามนะเพราะบางทีก็มีการเลื่อนนิดเลื่อนหน่อยอย่าง เกาะเต่าก็มีการเลื่อนเล็กน้อยนะสุดท้ายก็ได้มาจนท้ายที่สุดใช่ไหมฮะ ข้อที่ 5 ปีหน้าบริษัทคาดหวังการเติบโตใหม่ๆจากโครงการอะไรบ้างบริษัทบอกว่าเราจะ aggressive ยอดขายจากธุรกิจสายแลนที่ warehouse เนี่ยจะมีการสร้างเสร็จในกลางปีหน้าแล้วก็รวมไปถึงการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับอันนี้น่าสนใจเนาะนะครับผมว่าผมก็ฟัง ILINK มาสักพักเนาะก็ฟังติดต่อกันมาเป็นหลักแบบ 5-6 ไตรมาสเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรก ที่ได้ยินการสื่อสารแบบโดยใช้คำอย่างนี้นะครับจากทางบริษัทก็ ค่อนข้างสนใจว่าหลังจากนี้การที่เขาบอกว่า aggressive ของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรต่อไปนี่ความเห็นส่วนตัวนะครับสวัสดีทุกท่านเลยครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เนาะสวัสดีคุณลุงทิพย์สวัสดีคุณจันดานะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ แล้วก็ข้อที่6นะครับตลาดสายโซล่าเนี่ย เติบโตจากอะไรที่เมื่อกี้บอกว่าเอ๊ะ ปีนี้ได้300ปีหน้าได้400ถึง500บริษัทบอกว่า อัตราค่าไฟนะค่าไฟฟ้าที่ทุกวันนี้เราใช้กันอยู่ระดับสูงนะครับแล้วก็แนวโน้มที่ ผู้คนเนี่ยจะหันมาใช้ในเรื่องของโซล่าเนี่ย solar roof เนาะมากขึ้นนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านที่เข้ามาดูอยู่ในขณะนี้เนาะ มาต่อกันที่ CPALL นะครับ CPALL ก็ขวัญใจมหาชนเนาะ CPALL เนี่ยในไตรมาสนี้นะครับ Q3 ปี 2022 เนี่ยนะครับรายได้รวมอยู่ที่ 213,800 ล้านบาทกำไรสุทธิครับอยู่ที่ 3,677 ล้านบาทเพิ่มขึ้นมา 146% และ 9 เดือนครับ รายได้อยู่ที่ 27,195 ล้านบาท กำไรสุทธิครับอยู่ที่ 10,134 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นมา 61.3% ก็ต้องบอกว่าจำนวนสาขาของ CPALL ในไตรมาสที่ 3 เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 13,660 สาขาในต่างจังหวัด 7,744 สาขา ในกรุงเทพนะครับอยู่ที่ 5,916 สาขา ในขณะที่ถ้าแบ่งเนาะด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นแบบ standalone นะครับ ก็อยู่ที่ 11,710 สาขา แล้วก็อยู่ในปั๊มปตทเนี่ยนะครับ 19 1,950 สาขาขออภัย และด้านบนผมครับ Store Expansion เนาะซึ่ง CPALL เนี่ยเขามีแผนที่จะขยายให้ได้ปีละ 700 กว่าสาขาใช่ไหมครับ และตอนนี้ 9 เดือนนะครับ อยู่ที่ 526 สาขา ซึ่งถ้าเกิดสังเกตดูครับ ไม่ว่าจะเป็นปี 2020 ปี 2021 ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด เขาก็สามารถที่จะขยายได้ 700 สาขา นะครับ แล้วผมคิดว่าปีนี้ก็คงจะไม่น่าจะตกเป้านะครับ ที่มาดูเรื่องของ Product Mix บ้างนะครับ ปรากฏว่าในไตรมาสที่ 3 เนี่ยนะครับ Personal Care นะครับ หรือว่าบุหรี่นะครับ หรือว่าของใช้ต่างๆ แบบเนี้ย หรือว่าที่เราเรียกกันว่า non food ก็ได้นะครับ อยู่ที่สัดส่วน 25.9%แล้วก็ในส่วนของสินค้าที่เป็นทางด้านของอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 74.1%แต่ถ้าเกิดดูด้านล่างครับกำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin เนี่ยนะครับ สีส้มคือ ของ non food นะครับ ซึ่งกำไรขั้นต้นเนี่ยจะสูงกว่า food นะครับ ซึ่งกำไรขั้นต้นของ non food เนี่ยอยู่ที่ 27.1% food อยู่ที่ 26.4% นะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยของสินค้าทั้งบริษัทเนี่ยนะครับอยู่ที่ 26.6%อันนี้เป็นกำไรขั้นต้นเนาะ average day sale store นะครับ ยอดขายต่อสาขาต่อวันอยู่ที่ 76,612 บาท แล้วก็ same store sale growth ในไตรมาสนี้ครับ 22.1%และนะครับ spending per ticket ครับ ยอดใช้จ่ายต่อคนต่อบิลอยู่ที่ 82 บาท นะครับ แล้วก็ จำนวนของลูกค้าเนี่ยนะครับที่เข้าร้านเนี่ยอยู่ที่ 928 คนนะฮะต่อวันมีการปรับขยับขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเพื่อจะให้ใกล้เคียงกับช่วงก่อนเกิดโควิดนะครับซึ่งก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาอย่าง ต้องบอกว่าทุก indicator นะของ CPALL นะครับในส่วนของภาพรวมของกำไรนะครับกำไรขั้นต้นของบริษัทอยู่ที่ 21.8% EBIT margin กำไรจากการดำเนินงานครับ 4.5% แล้วก็ Net Profit Margin ครับ 1.7% นะครับมาดูเรื่องของอัตราหมุนเวียนบ้างเรื่อง turnover Inventory Day ครับ 24.9 วัน AP Day หรือว่า Account Payable Day นะครับ 46.3%ในขณะที่ Cash Cycle นะครับอยู่ที่ลบ 20.2%ติดลบแปลว่าอะไรครับ ติดลบแปลว่าดีถูกไหมฮะ ทีนี้มาถึงคำถามที่น่าสนใจนะครับใน Opp Day รอบนี้ต้องบอกว่า CPALL ถ้าเกิดใครฟัง Opp Day ก็จะเห็นว่า Opp Day เนี่ยสล็อตอยู่ประมาณ 45 นาที แต่ว่าเขาใช้เวลาในการอธิบายสไลด์ต่างๆเนี่ยนะครับที่เห็นผมพูดเร็วๆเนี่ยเพราะว่าเขาใช้เวลาอธิบายสไลด์เนี่ยแค่ประมาณ 10-15 นาที นอกนั้นอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยตอบคำถามอย่างเดียวเลย เราดูคำถามแรกครับ สินค้ากลุ่มไหนขายดีที่สุดในไตรมาสที่ 3 บริษัทบอกว่าถ้าเป็นหมวด food อาหารก็จะเป็นกลุ่มของอาหารพร้อมทาน เครื่องดื่มพร้อมดื่ม ออคาเฟ่แบบนี้เป็นต้น non-food นะของใช้จำเป็นสบู่ ยาสระผม 2 ช่วงฟุตบอลโลกส่งผลอย่างไรฟุตบอลโลกนะเป็นปัจจัยที่ส่งผลอย่างไรกับบริษัท บริษัทบอกว่ามีดีกว่าไม่มี ซึ่งทางบริษัทเองเนี่ยก็พยายามจะนำเสนอสินค้า เพื่อจะใช้โอกาสสร้างยอดขายให้ดีที่สุด ถ้าเกิดเราไปดูก็จะมีแบบขนมขบเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแบบคือมีการจัดแพ็กเกจจับคู่กันขนมขบเคี้ยวกับน้ำอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะเพราะว่าต้องบอกว่าฟุตบอลโลกเป็นไงครับ ก็มีคู่ดึกเนาะ แต่เตะคู่แรกเท่าไหร่5 โมงใช่ป่ะคู่สุดท้ายเนี่ยเตะตี 2จบตี 4นะครับวันหนึ่ง4คู่เนาะรอบคัดเลือกตอนนี้รอบแบ่งกลุ่มนะฮะ3สาขาในต่างประเทศเป็นอย่างไรบ้างสถานการณ์ตอนนี้บริษัทบอกว่าอ่ะถ้ามาดูที่กัมพูชาก่อนกัมพูชาเนี่ยปีนี้ขยายมากกว่า10สาขา รวมที่เปิดแล้วเนี่ยทั้งหมดประมาณ30สาขาลาวเนี่ยก็จะเปิดสาขาแรกปีหน้านะเขาก็ไปเตรียมตัวไปดูปัจจัยอื่นๆก่อนนะครับตอนนี้ก็แสดงว่ากัมพูชาเนี่ยนำหน้าไปแล้วนะฮะ4ปีหน้าปัจจัยบวกคืออะไรบริษัทบอกว่าก็คือหลักๆก็คือการขยายสาขาเนี่ยต่อปีใช่ไหมครับที่ประเทศไทยเนี่ย700กว่าสาขาแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยก็พยายามจะขยายได้30สาขาเช่นเดียวกับปีนี้แล้วก็จะมีเรื่องของการปรับปรุงในส่วนของออนไลน์เนาะระบบการขายผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ระบบ Delivery ต่างๆการเพิ่มที่จอดรถนะสำหรับสาขาที่เป็น standalone แล้วก็การพัฒนาอาหารปรุงสดต่างๆนะครับ ข้อที่5 Lotus กับเซเว่นจะมีความร่วมมือกันอย่างไรบริษัทบอกว่าตั้งแต่มีการรวมกันนะครับ Lotus กับเซเว่นเนี่ยมีความชัดเจนขึ้นในเรื่องของตำแหน่งทางการตลาด แล้วก็สินค้าเนี่ยนะครับใน Lotus เนี่ยจะมีสินค้าในกลุ่มพร้อมปรุงเนี่ยมากขึ้น นะฮะก็จะมีการตรงนี้ที่เขาเอามารวมกันเนาะนะครับอันนี้คือเรื่องราวของสรุปงบนะครับแล้วก็ Opp Day ในไตรมาสที่3ปี65นี้นะครับของ2บริษัทครับหากคุณชอบครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยสัปดาห์หน้าครับผมจะมาสรุปงบของบริษัทอะไรให้คุณฟังโปรดติดตามได้ที่เพจแห่งนี้สวัสดีครับ